ครับ เชิญเจ้าบ่าวทั้งทีมครับ เชิญเจ้าบ่าวทั้งทีมครับ คุณพ่อเจ้าบ่าวครับคุณแม่เจ้าบ่าวครับญาติเจ้าบ่าวเชิญที่เวทีครับ โอ้ย ครับ อาเจ้าบ่าวถือครับอันนี้ พานไหว้เจ้าบ่าวเป็นผู้ถือนะครับอ่าช่างภาพไปไหนช่างภาพ อ่านี่คุณพ่อครับพานขันหมาก เป็นของมงคลของสูงคุณพ่อจะเป็นคนถือครับ แม่ก็เป็นอะไร อ่าพานแหวนพานแหวนอ่าเบาๆพานแหวนเบาๆเอาสาวๆเร็ว สาวๆพานแหวน อ่าพานเงินสินสอด พานเงินสินสอดใครจะถือครับมารับเร็วครับเร็วครับ อันนี้พานเชิญจ้ะ อ่าตอนนี้ก็เพื่อนจะเบาจ้าจะเบาครับมาเลยครับใครอยากจะถืออะไรมาหยิบไปเลย อ่า นะครับมาหยิบไปเลยครับเพื่อนจะเบาฝ่ายจะเบา มาหยิบไปเลยครับผมว่าง หยิบไปเลยครับ พานเชิญพานเชิญ พานเชิญให้เด็กถือ มาหยิบไปเลยครับหยิบไปเลยครับ โอ้ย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  อ่านี่กล้วยอ้อยยังคือสองอันครับ ขอสองคนขอสองคน ขอสองคนครับขอสองคนครับขอเจ้าบ่าวครับ อันนี้ผู้ชายที่หนักให้ผู้ชาย อ่าเบาๆผู้หญิงอ้าวเจ้าบ่าวครับนำหน้าไปเลยครับแม่ครับเจ้าบ่าวนำหน้าไปตั้งฝั่งนู้นเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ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  เอาฝ่ายเจ้าสาวตั้งประตูเงินประตูทองครับทางนี้ครับอ้าวแม่อยู่ฝั่งนู้นพ่ออยู่ฝั่งนี้จ้า อ่า อ่าต่อด้วยทาน เอ่อกับ ทานแอทานแหวนอาคู่กัน และเอาต้นต้นก็อยู่ท้ายสุด อ่าแล้วก็ต่อด้วยขนมพวกเพชรข้าวอย่าง ทานไปอยู่ฝั่ง ไปอยู่ที่บ้านเจ้าสาวไปด้วย ไปไหน แม่ไปไหนข้ามมาหน่อยหน่อย หรือมาลูก ดูนะ ดูครับ อ่าต่อด้วยขนมพวกเก้าอย่างคู่กัน ขนมเปี๊ยะครับ เฮ้ย ขนมเปี๊ยะครับเลย ขนมเปี๊ยะเขาไปอยู่ไหนยะคู่กันต่อแถว อ่าแล้วก็ขนม นกโก อ่ะนกโกมาก่อน นกโกมาก่อน นกโกมานี่ลูก อันนี้อันนี้ อันนี้นกโก ดูนกโกนี่ อ่าขนมจานอาบมา ขนมจานอาบมา อ่า ขนมจานอาบอ่าต่อด้วย ทานทาน ทานกล้วยทานกล้วย ทำอะไรเป็นเรื่องกล้วยกล้วย อ่าทานกล้วยมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวมะพร้าว แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพด อ่าใช่เยอะ
โอ้ยว่าผัน
อาจจะไปได้
ได้จังโอ้ยบ่ว่า
เฮ้ยหน้าขันมา ไปเลยนักราม
ยังไม่ได้เปิด
เรามาให้เจ้าภาพไทยเสร็จก่อน เจ้าภาพไทย อ่าฝ่ายเจ้าสาวจัดเสร็จแล้วใช่ไหม ขอเสียงฝ่ายเจ้าสาวเลย ไม่ได้ขอได้ไหม ขอเสียงฝ่ายเจ้าบ่าวหน่อย ขอได้ไหม เอาละครับณวันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวภูมิจะยกขันหมาก แห่ขันหมาก ไปบ้านเจ้าสาวยี่เอาให้เสียงไม่เห็ เฮ้ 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 หันมามาแล้วหันมามาแล้วมาแล้วน้องแก้วลำรวยวันนี้สมด้วยอาจารย์ชุดสารา แอบเลยครับ เจ้าบ่าวบอกว่ายังไม่เข้า ถ้าไม่เชิญ เจ้าบ่าวบอกว่าขอเต้นหนึ่งเพลงก่อน อ่าเจ้าบ่าวบอกเข้ายาครับเข้านะ ตอนนี้ผมขอแปลงร่างจากฝ่ายเจ้าบ่าวไปเป็นฝ่ายเจ้าสาวตอนนี้ขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวแห่มาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวแล้ว ท่านเศรษฐีครับตอนนี้เรามาเจอนะครับขันหมากนี่นะครับก็จะขอกล่าว ทักทายกันก่อนนะครับขอสวัสดีท่านเศรษฐีครับสวัสดีครับอ่ะใครจะเจรจา เอาเก่งๆหน่อยพูดเก่งๆหน่อย
ไงนี่สิมาบ่ มาเนี่ย มา
มามา
เจรจาก่อน
มาโชว์ฝีปากหน่อยดิอ่า มาจากไหนครับท่าน ไหนมาจากไหนกัน
มาจากสมุทรปราการค่ะ
อ๋อ
แถวแพร่กษาค่ะ
ฮะอ้าวครับอ่ะ ให้พ่อแก่คนหนึ่งมาพูดเก่งๆมารับไม้เร็วมาเร็ว
ลุงกอกไปไหนลุงกอกอ่ะลุงกอก
มาเจรจาหน่อยเร็ว
ลุงกอก เอาแขกเขาหายไปไหนหมด ลุงกอกมานี่ลุงกอก
มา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 หน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว
เออลุงกอกมา ถือ
อ่าลุงก๊อฟครับลุงก๊อฟครับมาครับลุงก๊อฟ
มาเจรจาหน่อยมาเจรจาหน่อย
มามามาคุยกับผมหน่อยเลยอ่า เอาใหม่นะตอนนี้ขบวนขันหมากเศรษฐีมาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวแล้วก็ขอสวัสดีท่านเศรษฐีครับสวัสดีครับท่านเศรษฐีครับวัน เลิกงามยามดีท่านเศรษฐียกขบวนใหญ่โตยาวเหยียดเลยมาจากไหนกันครับท่าน
อ่ามาจากแพร่กษาครับผม
มาจากแพร่กษาวันนี้ท่านมาด้วยจุดประสงค์อะไรครับ
อ่ามาด้วยจุดประสงค์มาสู่ขอเจ้าสาวนะครับ วันนี้นะครับ
ครับนำอะไรมาบ้างครับ
อ๋อวันนี้ก็นำ เงิน มีแหวนแล้วก็มีสร้อย มีเงินครับ
ก็คือว่านำเงินมากองนำทองมาเกยนำเขยมาฝากนำขันหมากมาให้
ครับ นำครับ ครับ ใช่ครับ
ท่านเศรษฐีครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้น้องคนนี้คุณแม่ไปไหนคุณแม่ไปไหน ไหนแม่อ่ะแม่นะอ่าน้องก็ถือนี่เรียกว่าพานเชิญนะครับเป็นการให้เกียรติฝ่ายเจ้าบ่าวจับมาสวยงามปราณีตและน้องเขาจะเชิญเจ้าบ่าวเข้าบ้านอ่ะ
ครับผม
ขอเชิญเจ้าขันหมากเข้าบ้านค่ะ ขอเชิญ ขอเชิญขันหมากเข้าบ้าน
อ่าน้องเขาบอกว่าขอเชิญขันหมากเข้าบ้านค่ะแต่น้องเขาขวางไว้ต้องทำอย่างไรครับท่านเศรษฐี
อ่าเปิดทางหน่อยเจ้าบ่าวอ่า
โอ้โห
อ่านั่นละครับนะเจ้าบ่าวเปิดทางครับ
พอใจไหมคะ เห็นไหมโอ้โหเปิดว่าเลอเลย
อ่า
พอใจไหมลูก ไม่พอใจ
ไม่พอใจเหรอโอ้ตายแล้วทำไงเนาะเจ้าบ่าวเรา
ทำยังไงทำยังไงครับท่านเศรษฐี พอใจหรือยังลูก อ่ะพอใจแล้วอ่ะพักก่อนลูกอ่ะพักก่อนเลยลูกอ่ะโฮ้ย
อ่า
ท่านเศรษฐีครับ
ครับผม
ตอนนี้แดดร้อนนะขอให้ขบวนขันหมากเข้าไปเก็บก่อนเอาของทั้งหมดนะครับไปวางไว้บนเวทีเหมือนเดิมเชิญครับ อ่ะแล้วหลบหลบหลบนะฮะน้องน้องหลบหน่อย
อ่าเชิญครับขบวนขันหมากเอาของไปเก็บไว้ที่เดิมครับ
อ่ะ เอาเอาไปวางไว้บนเวทีนะครับแล้วออกมามาเชียร์เจ้าบ่าวกันเจ้าบ่าววันนี้จะโดนจัดเต็ม อ่าเอาไปวางแล้วออกมาเชียร์เจ้าบ่าว
อ่าสำหรับ
อ่ากองเชียร์ครับกองเชียร์มายืนทางนี้เลยครับกองเชียร์มายืนทางนี้เลยครับแดดร่มๆนี้ครับ
อ่า ค่อยกับค่อยกล้วยจะขึ้นเข้าไปครับเราต้อง
อ่าเอาไปกล้วยเอามาอยู่นี้กล้วยมาอยู่นี้
เอาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มามาหลบหลบแดดตรงนี้มาครับมาครับไปหลบแดดตรงนั้นทั้งหมดเลยครับ
เอาเอาลมแดดนะอ่าก็
ทั้งหมดไปหลบแดดตรงนั้นครับอ่าไปหลบแดดนู้นก่อนเลยครับ มาครับมาครับฝ่ายเจ้าบ่าวครับแดดร้อนครับมาหลบฝั่งนี้ก่อนครับ ครับไปหลบตรงนู้นก่อนครับอ่าแดดร้อน อ่าไปหลบแดดตรงนู้นก่อนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวของเรา อ่าตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ากั้นต่อกั้นต่อ อ่า คุณลุงครับอ่า ตอนนี้ เรามาเจอสิ่งนี้เขาเรียกว่าประตูเงินประตูทองถามน้องเขาหน่อยว่าอันนี้ประตูอะไร
ประตูเงินค่ะ
ประตูเงินให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ต้องทำยังไงครับ
ต้องให้เต้นเต่างอยก่อนค่ะ
ให้เต้นเต่างอยก่อน อ่าเจ้าบ่าวคนเดียวไหวไหม คนเดียวไม่ไหว เอาเพื่อนใช่ไหมเอาเพื่อนเจ้าบ่าวมาช่วยหน่อยเร็วไม่งั้นไม่ยอมเปิด เพื่อนเจ้าบ่าวมาเร็วมาหน่อยมาเลยเร็ว ไม่งั้นน้องเขาไม่ยอมเปิด อ่ะ เจ้าบ่าวเก็บ กี่คนกี่คนอ่าสองคนนะ อ่าเจ้าบ่าวอยู่ตรงกลางเจ้าบ่าวอยู่ตรงกลางอ่า ตอนนี้อ่ะ ได้ เอาเยอะเอาเยอะมีเหรอ แบ่งแบ่งแบ่งมีหลายประตูแบ่งแบ่งกันเหนื่อยเอาอันนี้เหนื่อยแค่นี้ก่อน เขาบอกว่าวันนี้จะจัดเต็ม ให้เต้นอะไรนะเต่างอยอ่าเตรียมตัว หนึ่งสองสามตาเต่างอยเหรอคอยอายเต่างอยเหรอคอยอายเต่างอยเหรอคอยอายตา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 เต่าเอ้าเต่างอย เต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่างอยเต้นเดิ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 น พอใจไหมครับ อ่าพอใจแล้วอ่า อ่าคุณคุณแม่ครับคุณแม่ครับอ่า ต่อด้วยอันนี้ประตูอะไรครับ ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ ทำไงครับ ให้วิดพื้นห้าที อ่า เอาเพื่อนมาด้วยเพื่อนมาด้วยไม่งั้นไม่ยอมเปิดใช่ไหม อ่าวิดพื้นห้าครั้งเลี้ยงตัว วิดพื้นห้าครั้งเลี้ยงตัว วิดพื้นห้าครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ สี่ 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 เอาพอใจไหมครับ พอใจนะเอารับซอง อ่าต่อไปประตูเลยครับ ให้ท่านเศรษฐีเข้าใจไหมครับ ต้องทำยังไงครับ ให้กระโดดตบโอ้โหกี่ทีครับ กระโดดตบสิบครั้ง เอาเพื่อนมาช่วยหน่อย เตรียมตัว กระโดดตบสิบครั้ง เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอใจไหมคะ อ่ะพอใจรับซองอ่ะประตูอะไรลูก ประตูสวรรค์ท่านเศรษฐีครับ ท่านเศรษฐีเขาได้ไหมลูก ให้เต้นทรงอย่างแบบบ้า เอาเพื่อนมาให้เต้นทรงอย่างแบบ เต้นตัว อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อาเตรียมตัวเรียงหน้ากระดานสภาพจะได้ถ่ายไม่บังกัน ตอนนู้นอ่ามองกล้องมองกล้อง เตรียมตัวส่งยางแบบแบดยางบอยปล่อยเธอไปกับไปดูกูดบอยส่งยางแบบแบดยางบอยเธอไม่รีบกับไปดูแบดบอยโอ้ดูแบดบอยแบดบอยส่งยางแบดแบดยางบอยปล่อยเธอไปกับไปดูกูดบอยพอใจไหมลูก พอใจนะรับซองอ่ะประตูต่อไป ดูอะไรครับ ประตูอะไรครับ ประตูแห่งความสุขไอ้ท่านเศรษฐีเขาได้ไหมลูก ได้นะอ่ะรับซองอย่างเดียวนะไม่เอา ไม่ได้